ซิโก้ไม่เห็นด้วยถูกเทียบกับเดอะตุ๊กว่าใครเก่งกว่ากัน หลังจากมีเพจดังตั้งหัวข้อว่าเดอะตุ๊กปิยพงษ์ผิวอ่อนกับซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองสองกองหน้าระดับตำนานช้างศึก ใครคือศูนย์หน้าที่ดีที่สุดของเมืองไทย ซึ่งก็มีแฟนบอลเข้าไปแสดงความคิดเห็นส่วนตัวแตกต่างกันไปมากมาย ล่าสุดซิโก้ให้ความเห็นกับผู้สื่อข่าวว่า ส่วนตัวคิดว่าไม่ควรเอามาเปรียบเทียบกัน เพราะทุกคนต่างก็ทำหน้าที่เพื่อชาติเราต่างช่วยทีมชาติไทยในแต่ละยุค เรื่องนี้ไม่ควรนำมาเป็นประเด็น เหมือนตอนที่สื่อเอาเหงียนคองเฟืองมาเทียบกับชนาธิปสงกสินจนเป็นการยุให้แฟนบอลทั้งสองชาติเข้ามาทะเลาะกัน ลองนึกดูหากตัวเราถูกนำไปเปรียบเทียบกับคนอื่นบ้างจะรู้สึกเช่นไร ซิโก้เปิดใจอยากเห็นทีมชาติไทยยุคนิชิโนะเจอทีมไหนมากที่สุด ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองเปิดใจผ่านรายการดัง เชื่อมั่นในฝีมือกุนซือชาวญี่ปุ่นอากิระนิชิโนะ ยอมรับว่าอยากเห็นทีมชาติไทยผ่านเข้ารอบ 3 คัดบอลโลกแล้วจับสลากไปพบกับทีมชาติญี่ปุ่น สถานการณ์ปัจจุบันไทยลงสนามไป 5 นัด ชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 เก็บ 8 แต้ม รั้งอันดับ 3 ของตาราง มีแต้มห่างจากฝูงเวียดนาม 3 แต้ม มีโปรแกรม 3 นัดสุดท้าย ที่จะพบกับอินโดนีเซีย สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์และมาเลเซีย ผมเป็นคนที่ชื่นชอบสไตล์การทำทีมแบบญี่ปุ่นอยู่แล้ว ซึ่งตอนนี้เรามีโค้ชอย่างอากิระนิชิโนะที่เคยคุมทีมชาติญี่ปุ่นลงเล่นฟุตบอลโลก สิ่งที่ผมอยากเห็นคือโค้ชชาวญี่ปุ่นพาทีมชาติไทยทะลุเข้ารอบ 3 คัดบอลโลก แล้วไปเอาชนะทีมชาติญี่ปุ่นบ้านเกิดของเขา แต่คงไม่ใช่เฉพาะผม แฟนบอลไทยก็คงอยากเห็นเช่นกัน ตอนนี้เรามีโค้ชญี่ปุ่นที่รู้จักและคุ้นเคยกับผู้เล่นญี่ปุ่นเป็นอย่างดี ผมอยากเห็นไทยเข้ารอบ 3 แล้วจับสลากพบกับญี่ปุ่น ผมอยากไปนั่งเชียร์ที่ขอบสนาม อยากเห็นโค้ชญี่ปุ่นพาทีมชาติไทยบุกไปเอาชนะญี่ปุ่นให้ได้ ทางนี้โค้ชซิโก้มองว่าทีมชาติไทยมีโอกาสสูงในการเข้ารอบ 3 ที่จะเจอกับอินโดนีเซีย มาเลเซีย และ UAE และจะเก็บ 6 แต้มได้อย่างแน่นอน ทากิมาซามิกุนซือของสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดต้องการให้เอกนิษฐ์ปัญญาอยู่กับสโมสรต่อไปเพื่อเก็บประสบการณ์ แต่เชื่อว่านักเตะมีความสามารถพอที่จะไปเล่นในศึกเจลีกได้ในอนาคต เอกนิษฐ์ปัญญาถือเป็นดาวรุ่งของสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดและทีมชาติไทยที่ได้รับการจับตามองว่ามีโอกาสไปเล่นในลีกต่างแดนเช่นเจลีกญี่ปุ่น โดยทากิมาซามิออกมาแสดงความเห็นถึงนักเตะในสังกัดของตนว่า ผมต้องการให้เขาอยู่กับเชียงรายต่อไป จากนั้น 2-3 ปีผมอยากให้เขาลองหาความท้าทายในการไปเล่นที่ญี่ปุ่นตอนนี้ผมคิดว่าเขาต้องการประสบการณ์ในไทยลีกอีก 1-2 ปี เขาค่อยไปเล่นเจลีกได้ เพราะเขาเป็นนักเตะที่ดีเป็นผู้เล่นทีมชาติไทยตั้งแต่อายุยังน้อยเขาต้องเติบโตเขายังอยู่ในช่วงเวลาที่ดีที่จะเป็นนักเตะที่ยิ่งใหญ่ได้ กุนซือชาวญี่ปุ่นกล่าว สุธีสุขสมกิจอดีตกองหน้าทีมชาติไทยออกมาพูดถึง2ตำนานดาวยิงช้างศึกอย่างปิยพงษ์และเกียรติศักดิ์เสนาเมือง หลังมีดราม่าจากแฟนบอลว่าใครเก่งกว่ากัน พี่ตุ๊กเป็นศูนย์หน้าที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดเรื่องของพรสวรรค์ต้องยกให้กับพี่ตุ๊กเลยครบเครื่องอัจฉริยะและเก่งกาจ ส่วนพี่โก้เก่งในเรื่องของพรแสวงขยันระเบียบวินัยต้องยกให้กับพี่โก้ สำหรับปิยพงษ์ ผิวอ่อนปัจจุบันอายุ 60 ปี ติดทีมชาติไทยไปมากกว่า 100 นัด และยิงประตูในนามทีมชาติไปกว่า 70 ประตู ส่วนซิโก้ปัจจุบันอายุ 46 ปี ติดทีมชาติไทยไป 134 นัด ยิงไปกว่า 90 ลูกแต่ถ้านับจากสถิติที่ฟีฟ่ารับรองจะอยู่ที่ 71 ลูก ซึ่งเป็นสถิติดาวยิงสูงสุดตลอดกาลของทีมชาติไทย ขณะที่สุธีสุขสมกิจปัจจุบันอายุ 42 ปี ติดทีมชาติไทยไปแล้ว 64 นัด ทำไป 19 ประตู UAE แต่งตั้งปินโต้คุมทัพรอดวลช้างศึกคัดบอลโลก สมาคมฟุตบอลสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือ UAE ทำการแต่งตั้งฮอร์เก้หลุยส์ปินโต้กุนซือชาวโคลัมเบียคุมทัพอย่างเป็นทางการรอเจอกับทีมชาติไทยในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก 12 พฤศจิกายนนี้ หลังจาก UAE แยกทางกับอีวานโยวาโนวิชเฮดโค้ชชาวเซอร์เบียไปเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา ทั้งที่ยังไม่ได้คุมทีมเลยแม้แต่นัดเดียว ล่าสุด UAE ได้ทำการแต่งตั้งกุนซือคนใหม่ฮอร์เก้หลุยส์ปินโต้โค้ชชาวโคลอมเบียวัย 67 ปีเข้ามาคุมทัพอย่างเป็นทางการแล้วโดยมีเป้าหมายจะพา UAE ไปเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายให้ได้ ประวัติของฮอร์เก้หลุยส์ปินโต้กุนซือคนใหม่ก็ถือว่าไม่ธรรมดา เพราะเคยพาทีมชาติคอสตาริกาสร้างความฮือฮาด้วยการผ่านเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายในศึกฟุตบอลโลก 2014 ก่อนจะไปแพ้จุดโทษให้กับฮอลแลนด์ โดยหน้าที่หลักของฮอแก้หลุยเป็นโต้ก็คือการคุม UAE ลงแข่งขันในศึกฟุตบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกในอีก 4 นัดที่เหลือของพวกเขา ซึ่งในจำนวนนี้จะต้องเปิดบ้านพบกับทีมชาติไทยในวันที่ 12 พฤศจิกายนนี้อีกด้วย 5 เด็กปั้นกิเลนผยองสู่แข้งชั้นนำไทยลีก หลังจากทัพกิเลนผยอง SCG เมืองทองยูไนเต็ดตัดสินใจปล่อย 2 แข้งกำลังหลักออกจากทีมพร้อมกัน 2 รายประกอบไปด้วยอดิศรพรหมรักและสารัชอยู่เย็น ในช่วงที่ลีกไทยพักเบรกจากการแข่งขัน จากปัญหาของเชื้อไวรัสโควิด -19 ซึ่งการกระทำดังกล่าวทำให้แฟนบอลเริ่มตั้งคำถามว่ากิเลนผยองยังต้องการที่จะประสบความสำเร็จในซีซั่นนี้อยู่ต่อไปหรือไม่ ก่อนที่จะได้รับคำตอบมาแบบชัดเจนด้วยการเปิดตัว 3 แข้งใหม่อย่างพิชาอุทรา ภูมินแก้วตา จากสมุทรปราการซิตี้ รวมถึงฉัตรมงคลทองคีรีจากการท่าเรือ FC ซึ่ง 2 ใน 3 อย่างพิชาอุทราและภูมินแก้วตา ถือเป็นอดีตนักเตะที่เมืองทองปลูกปั้นมาตั้งแต่เด็ก แต่ด้วยเหตุผลที่ขึ้นชื่อว่าเป็นทีมยักษ์ใหญ่ ที่ต้องรีบไขว่คว้าหาความสำเร็จ ทั้งๆที่ในทีมก็มีแข้งดาวรุ่งฝีเท้าดีหลายต่อหลายคนทำให้รอไม่ได้ และต้องปล่อยแข้งเหล่านี้ออกไปหาประสบการณ์ในการพัฒนาฝีเท้าต่อไป ซึ่งจริงๆแล้วเรื่องการปล่อยนักเตะดาวรุ่งออกจากทีมเพื่อพัฒนาฝีเท้า ถือเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับนักบอลไทยในทุกยุคอยู่แล้ว ส่วนใหญ่จะเป็นทีมยักษ์ใหญ่มากกว่า โดยกิเลนผยองในตอนนั้นต้องการนักเตะที่ใช้แล้วเห็นผลทันที เลยไม่อยากเสียเวลากับดาวรุ่งสักเท่าไหร่ มาถึงตอนนี้ SCG ถือว่าเปลี่ยนโฉมการทำทีมไปอย่างสิ้นเชิง กลับมาชูนโยบายปั้นดาวรุ่งแบบจริงจัง คนไหนมีแววจะไม่ปล่อยออกจากทีมอีกต่อไปแล้ว ดันขึ้นสู่ชุดใหญ่แบบเต็มตัว รวมถึงพยายามดึงตัวอดีตดาวรุ่งที่เคยปล่อยออกไปและอายุยังไม่มาก พร้อมมีฝีเท้าที่คิดว่าโดดเด่นกลับมาร่วมทีมอีกครั้ง ซึ่งแข้งเหล่านี้มีส่วนดีที่ไม่ต้องปรับตัวอะไรมากมายในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ วันนี้เราจะมาขอคัด 5 ตัวเลือก อดีตนักเตะเยาวชนเมืองทอง ที่ไปโชว์ฟอร์มสุดแจ่มกับสโมสรอื่น เผื่อทัพกิเลนผยองจะสนใจดึงตัวกลับมาร่วมทีมในอนาคต มีใครกันบ้าง ไปติดตามกันครับ พิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุล จากกองกลางที่มีโอกาสลงเล่นในชุดใหญ่เมืองทองไม่ถึง 20 นาทีในปี 2015 ตอนนี้เขากลายเป็นกองกลางตัวหลักทีมชาติไทยไปแล้ว แม้จะตัวเล็ก แต่ก็ทดแทนด้วยร่างกายที่บึกบึน คุมจังหวะ ตัดเกม ทำงานร่วมกับโค้ชอั๋นในทีมเยาวชนเมืองทองในปี 2014 เขาเป็นคีย์แมนคนสำคัญที่ช่วยพาทีมคว้าแชมป์โค้กคัพ 2014 หลังพิชิตบุรีรัมย์ 1-0 จนกระทั่งเมืองทองปล่อยนักเตะไปให้กับ BEC เทโรใช้งานยกเซตเมื่อปี 2016 เขายึด 11 ตัวจริงแรกได้อย่างรวดเร็วในบทบาทมิดฟิลด์คอยเก็บกวาดและตัวเชื่อมเกม การลงเล่นบอลไทยลีกปีแรกของเขาสอบผ่าน เขาทำให้สิงห์เชียงรายยูไนเต็ด ไม่รอช้าดึงตัวไปร่วมทัพ และก็ไม่ทำให้ผิดหวัง เวลานี้เขาขึ้นมารับบทบาทกัปตันทีม และพาทัพกวางซงคว้าแชมป์ลีกครั้งแรกมาครองได้สำเร็จเมื่อปีที่ผ่านมา ชัยวัฒน์บุราณ นี่เป็นอีกหนึ่งแข้งจากผลผลิตของ Academy กิเลนผยอง SCG เมืองทอง ในช่วงปี 2010 ถึง 2012 ลงเล่นให้กับชุดใหญ่ในปี 2016 มีส่วนช่วยให้ทีมคว้าแชมป์ลีกสมัยที่ 4 มาครองได้สำเร็จ ดาวเตะสิงห์อีซ้าย เล่นได้ทุกบทบาทในตำแหน่งกราบซ้าย แบ็คและปีก ซึ่งในอดีตเขาเคยถูกปล่อยสัญญายืมตัวให้กับนครนายกและพัทยา